คุณจะทำยังไง ถ้าวันหนึ่งรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันเริ่มไม่ท้าทาย ผมก็คือคนหนึ่งที่เคยมีความรู้สึกนั้นนะ เมื่อคนเบื้องหน้าอย่างผม ก็ขอลองเปลี่ยนบทบาทไปอยู่เบื้องหลัง ได้ลองปีนข้ามกำแพงออกไปสู่ดินแดนที่ไม่คุ้นเคย ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไง แต่รู้ว่าคงจะเสียใจ ถ้าไม่ได้ลองก้าวออกมา ถึงเวลาแล้วที่ผมจะอยู่เบื้องหลังสปอตไลท์แล้วสาดแสงไฟให้แรงบันดาลใจกับคนอื่นด้วยความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์ที่สั่งสมมาทั้งชีวิต เพื่อใช้ผลักดันตัวเองและคนรอบข้างต่อยอดสิ่งใหม่ไปพร้อมๆกัน และนี่คืออีกหนึ่งกลุ่มคน ที่กล้าก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ผู้คนที่มีจิตวิญญาณเดียวกัน คนที่พร้อมลุยเพื่อสร้างประสบการณ์ที่แตกต่างให้กับชีวิต ผมจะไม่เสียดายเวลาสักวินาทีที่ได้ทำ คุณล่ะ พร้อมก้าวออกจากขีดจำกัดเดิมๆ ไปกับผมและพวกเขาไหม ไปให้สุดไม่หยุดทุกขีดจำกัด Keep going forward. Prospect Seiko.